โคมนี่สดและก็ลูกงามแม่เง่านะครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ ลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าซูเปอร์แมนวัย4 เดือน แม่ผสมได้จักมื้อแล้วครับ
สมได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ผสมในอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ต่อไปครับพี่น้องนะครับมาชมตัวที่2ครับเป็นงัวใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีนะครับผสมเจ้าฮิวโก้ไว้ได้10 กว่ามื้อแล้วนะครับตัวใหญ่ๆเลยตรงนี้เปิดจักบาทตัวนี้
42,000 บาทค่ะ
42,000ครับพี่น้องโอ้ตัวใหญ่หลายสูงเลยครับ
ค่ะ 150บวกลบค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ เที่ยงนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นงัวแม่ลูกงัวแม่สาวราคา10,000 กว่าบาทแล้วก็งัวเพิ่งผสมอีกหนึ่งโตครับงัวใหญ่พี่น้องด้านหลังนะครับอยู่กับน้องนิดครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
กะแดดออกน้อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
พอได้ทายพี่น้องเอ้ยนะครับครึ้มตั้งแต่เช้าเลยเด้เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญเบิดคืนครับพี่น้องเบิดคืนเลยนะครับยังมาเช้ากะลิ้นมาอ่ะแดดออกแล้วครับพี่น้องครับมือนี้ครับ3ชุดครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ครับเป็นลูกสาวเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับตัวนั้นกะงัวใหญ่นะครับต้นกะงัว10,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยว3ชุดมือนี้ครับมาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญน้องนิดเนาะ
ค่ะ
อ่ะเบิ่งแม่ลูกก่อนพี่น้องโคมนี่สดและกะลูกงามแม่เง่านะครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ ลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของเจ้าซูเปอร์แมนวัย4 เดือนแม่ผสมได้จักมื้อแล้วครับ
สมได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ผสมในอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับตรงนี้เปิดจักบาท
เปิด 48,000 บาทค่ะ
48,000ครับพี่น้องต่อรองกันได้น้องนิดเนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
นะครับถือตัวละ20,000 กว่าบาทครับ ลูกงามแม่ย่าวดีพี่น้องหนังหนาตึบเลยนะครับเป็นงัวลูกได้หลังนิด
ลูกสองอันผสมไว้นี่ล่ะค่ะ
อ๋อลูกแรก
ค่ะ ลูกแรกค่ะ
ถ้า เพิ่นท้องกับลูกที่สองในท้องเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับลูกสาวเพิ่นครับวัย4 เดือนครับพี่น้องเป็นลูกสาวของเจ้าซูเปอร์แมนเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ จมูกดำนะครับหนังหนาดีอ้วนดี นะครับนี่ใช้เชื่องพร้อม 48,000ครับราคาห้องส่งฟรีจักกิโลครับ
200 กิโลค่ะ
200 โล มันว่าหูใช่ละ
<laughs> เชื่องดีค่ะ
เชื่องดีเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเลยพี่น้อง โอ้มันหนาแต่ละลูกกัน นี่ครับเล็บก็เท่าปกติเด้อพี่น้องลูกสาวเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับเด้อเดี๋ยวใบหลอดเดี๋ยวน้องนิดเพิ่นหาให้นะครับมีอยู่นะครับเอา
ค่ะ
48,000นุ่มสีเต่าครับ เพศดำนะครับพ่วงหางดำแม่เพิ่น ผสมได้
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง สมตัวมาบัดนี้
เพิ่นโคมโตค่ะเที่ยวนี้
อ๋อสมโต
ค่ะ
เป็นรุ่นซื้อ2ใน3นะพี่น้อง
โคมโตพ่อบ้านมันแดงค่ะ
แล้วเพิ่นคือสมบูรณ์แต่ละแม่
เพิ่นกินเก่งเด้อค่ะ
โอ้เพิ่นเลี้ยงตัวดีเนาะ
กินเก่ง เพิ่นเลี้ยงโตดีค่ะ
ลูกเพิ่นยังกินนมอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นนี่นะ โอ้ยหนังหนาตึบเลยถ่ายไหม48,000พี่น้องต่อรองกันได้ นะครับต่อรองได้เด้อราคานี่นะครับนมสีเต่าเล็บข้อเท่าปกติเป็นงัวลูกแหลกนะครับ จับได้บายได้ครับพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกเลย ใบหูโบสีกประแวงครับจมูกสีดำโบสีกประแวงนะครับ นี่ลูกเพิ่นลูกสาวเจ้าซุปเปอร์แมน โคมนี่ส่งฟรี200โลค่าทุกกระท้อนประกันให้15มื้อเนาะ
ค่ะ
อาจจะเพิ่งเรียกลูกโชว์ความงามก่อนลูกสาว นี่แม่เพิ่นยาวดีบ่พี่น้องเบิ่ง อะไรใหญ่ๆนะครับ หนังหนาดีเนื้อหนังดีบ่ยังไง
ค่ะ
เอานะครับโทรมาหาน้องนิดได้พี่น้องเดี๋ยวผมไปส่งให้เองฮอดหน้าคอกเลย ผมว่าหน้าเลี้ยงครับสดดีครบนี่ สดดีหูพร้อม ลูกเพิ่นแบบว่า เห็นเขาเกาให้ก็อยากเกาได้พี่น้องมึงเนี่ย
<chuckles> เพิ่นมาเลียอั่น
โอ้ยถ่ายลูกกับแม่
ติล่ะ <chuckles>
โคตรจึงงึงอยู่ลูกสาวพี่น้อง ไม่ให้ลูกดีนะ นี่ครับลูกเพิ่น เอาชุดแรกเด้อพี่น้องนะสนใจป่ะครับสนใจโทรมาเลย48,000ห้อง
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองกันได้นะครับนี่ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นนี่ครับขอบตาดำเบิ่งได้หลายนะครับรายละเอียดก็พี่จาเอาเล็บกว่าเท่าปกตินะครับ โคมนี่48,000แม่สูงร้อยเท่ากว่าแม่เพิ่น
สูง135บวกลบค่ะ
135อยากให้เกาให้อีกแล้ว
<chuckles>
เอาปาดที่น้องนิด <laughs> ว่าหูแต่ละ หูแท้เบื้องหลัง โอ้อวดดีตัวพี่น้องหนังหนาดีเนาะ
ค่ะ
นี่ตั้งคอมาแม่ลูกมาย่างไปไหม ย่างมาเร็วย่างมา
อืม <chuckles>
ย่างมา มาน้องนิด
ค่ะ เอิ้นนำก้นแล่นแล้วเดะงัวน้อยตัวนี้
<laughs> มันคือติดผมเหรอ แม่สูง135บอกลบเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรมาอ่ะจูงยางจังหน่อยไปเลย
ค่ะ
อ่ะโชว์แม่ไปจังหน่อยแม่มันยาวดีพี่น้อง ไปลูกไปเขาเป็นตะแพงเป็นตะหักแต่ละผมเนี่ย โอ้ยเนาะ ไปจูงครับจูงเลยน้องนิดเอ๋ยให้พี่น้องเบิ่งทายางนะครับ ต่อไปเบิ่งงัวใหญ่ครับพี่น้องต่อไปครับพี่น้องนะครับมาชมตัวที่2ครับเป็นงัวใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีนะครับผสมเจ้าฮิ้วโก้ไว้ได้10กว่ามือแล้วนะครับตัวใหญ่ๆเลยตรงนี้เปิดจักบาทตัวนี้
42,000 บาทค่ะ
42,000ครับพี่น้องโอ้ตัวใหญ่หลายสูงอะไรครับ
ค่ะ 150บวกลบค่ะ
150บวกลบพี่น้องครับเป็นบรามันลูกผสมนี่แหละพี่น้องหูสั่นๆเลยหน้าโหนกงามแห้ง นะครับนี่ คลิปหูดำจมูกดำนะครับหน้าโหนก สมเจ้าหิ้วโก้ไว้แล้วนะครับพอพันนี้เด้อ วันที่ผสมครับวันที่22กันยายน66กำหนดคลอด29มิถุนายน67มีใบมีหลอด ได้10กว่ามือครับ ลูกได้ในท้องครับสติด
ถ้าติดลูกสองในท้องค่ะ
ลูกที่2ในท้องนะครับ สมใน10กว่ามือควันจับจุหมองนางทับนะครับหน้านกแก้วพี่น้องหน้าโหนก จมูกดำนะครับบสีโบแบงคีปูดำสดดี ดำล่างสวยครับ เล็บก็เท่าปกตินะครับเบิ่งไก่ๆไปเลย ไง 42,000เนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองกันได้เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อพี่น้องโทรมาต่อ
<chuckles>
<laughs> นุ่มสีเต้าครับตำรางล่าไปหอดนุ่มนะครับพ่วงหางกระดกดีเนาะ
ค่ะ
ครับหางลึกดี เพศดำครับพี่น้อง เพศดำนะครับพ่วงหางดำ นุ่มสีเต้าครับ เอาเป็นชุดที่2 42,000ครับราคาห้องพี่น้องงัวใหญ่ นะครับงัวใหญ่สมได้10 กว่ามือแล้วนะครับ ถ้าเพิ่นทองใหญ่พี่น้องเอ้ยราคานี่ ว่ามันสิลัก6ลัก7พุ่นบ่
ก็หลักหกหลักเจ็ดพู้นล่ะค่ะ
แม่นเนาะ ต่างข้อกันน่าดี ค่าทุกค่าทอนประกันให้เนาะ
ค่ะ15มื้อค่ะ
นะครับสูง150บวกลบนะครับเป็นชุดที่2นะครับ ผสมเจ้าฮิวโก้ไว้แล้วนะครับ ส่งฟรีกะ200 โลไปเลย
ค่ะ
เล็บกว่าเท่านะครับปกตินะครับไง เบิ่งได้หลาย แดดกำลังหายไปพี่น้อง <laughs> ขอบตาดำดีครับจมูกดำดีโอ้สดดีครับพี่น้องว่าแต่ใหญ่ดี
<chuckles>
นี่ละมักใหญ่สิละ ต่อไปนะครับเบิ้งแม่บล็อกเข้าดีกว่า
<chuckles>
<laughs> แม่บล็อก <laughs> แม่สาวน้อย
ค่ะ
หูวันเตาพี่น้องเปิดจักบาทตัวนี้
เปิด16,000 บาทค่ะ
เปิด 16,000 นะครับพี่น้อง ต่อได้ยี่ดอกครับ 2,000 สูงเท่าไรครับตรงนี้
ต่อได้ค่ะ สูง120ค่ะ
120บวกลบครับว่าจากเดือนตอนเป็น
วัย6 เดือนค่ะ 6-7 เดือนนี่ล่ะ
6 เดือน เป็นหลักมัวแม่มันบ่มาขายบัดนี้
<chuckles>
ไปตะแพงนะ 16,000 กันมา
ค่ะ16,000ต่อได้ค่ะ
ต่อกันได้ สีออกข้าวเปลือกแม่นบ่
ค่ะ เม็ดข้าวเปลือกข้าวเหนียวค่ะข้าวเปลือกข้าวเจ้า
หูได้ละเป็นบามันลูกผสมเลยครับพี่น้อง นี่หูไปทางบรามันนาดอกโหนกโค้งสร้างเอาฟันจับชั่วโมงนั่งทับนะครับเล็บกระเท่าปกติ200 โลส่งได้บ่
ส่งได้ค่ะ
มันรถเจ้าของอะเนาะ
ค่ะรถเจ้าของส่งเองค่ะ
<laughs> เอาผู้ใดหางัวแม่สาวหน่อยไปเป็นโมงัว บางโตมีงัวตัวเดียวครับบางขอกมันหวน กะซื้อไปพี่น้องหูสิละมันจังบ่ยาก
ค่ะ
นะครับ พ่วงหางดำเพจเพิ่นมึงดูลูก นี่ครับแดงผ้าดำปัญญานผมนะ
<chuckles>
หาลูกค้าทอนประกันให้เนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ ประกัน15มื้อค่ะ
16,000ครับสูง120นะครับอนาคตใหญ่ขึ้นอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นชุดที่3นะครับ ที่3นี่ละซื้อไปเป็นมูนี่ต้องหูในจักหน่อยนะครับ นี่ครับนุ่มกับสีเต่าเนาะ
ค่ะสีเต้าค่ะ
แม่สาวน้อยหนาตาครับพี่น้องเอา ครับเล็บกระเถาปกติ ไว้6 เดือนมันปะ
ค่ะ6 เดือนหา7 เดือนนี่แหละค่ะ
เพิ่นใส่คุ้มไว้นะพี่น้องยังไม่ได้สนเข้าเด้อพี่น้อง ครับโอ้โห หูแห้ง
ค่ะเชื่องดีค่ะเด็กน้อยก็จับได้ค่ะ
โอ้ ซื้อไปได้หน่อยเหรียญพอดีจ้ะ
<chuckles>
ไปลองเลี้ยงมึงกันเดี๋ยวตัวใหญ่เพิ่นย่าน <laughs> เดี๋ยวย่านเด็กหน่อยส้นเอานะครับเป็นชุดสุดท้ายนะครับพี่น้อง 16,000 นะครับต่อรองได้สนใจกระโทรมาหาน้องนิดได้ครับมือนี้3ชุดนะครับแม่ลูก แล้วก็งัวใหญ่แล้วก็งัวแม่สาวนะครับอยู่บ้านนาแต้ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับอยากเบิ่งว่าตัวจริงกับไปเลยนะครับพี่น้องเด้อส่งฟรี200โลทุกโตนะครับ แดดออกแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับกับน้องนิดครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ